กล้องรุ่นนี้สามารถอัดวิดีโอได้นะครับ เราก็มาเลือกที่วิดีโอนะครับ กด Record ก่อนจะ Record เครื่องก็จะแจ้งว่าให้ตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับ อ่านี่เป็นนามสกุล เอ วี ไอ นะครับ เราตั้งชื่อเป็นวิดีโอนะครับ
แล้วเนี่ยมันมีจดหมายคุณสุวงศ์เขียนมาเยอะแยะเลย
กด Save ตั้งชื่อเสร็จปุ๊บเครื่องก็จะขึ้นว่า Record นะครับ ถ้าเป็นภาพวิดีโอก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหว ก็สามารถ Record บันทึกได้นะครับ สมมติถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดหยุดนะครับ
อ่าอันนี้มอง
รูปวิดีโอที่เราเซฟไว้นะครับ